ไหนๆลองทางเรียบใช่ไหม
แอร์ไป
เฮ้ยไฟหน้าไฟเลี้ยวมีระวังเด้อ
ไอเอ็มครับไอเอ็ม ไอเอ็มไอเอ็ม
มันก็จะต้องเอานะ แต่อันเนี้ยเราแบบออฟไลน์ใช่ไหมถ้าออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าออฟไลน์คือบอกรหัสใส่กันเลย
ขับกลับบ้านไปแล้ว
หรือไม่ก็ใช้สแกน เขาติดด้วยยางรั่วย างเขาถึงยังไม่มีลิงก์ การจะมีลิงก์นะการจะมีลิงก์ก็ต้องแบบนี้ก็คือเฉย
โอ้หมอบด้วยโอ้
ก็ยังไม่ได้ลิงก์สักทีเนี่ย
เอ้า
สมมติเจอเพื่อนปุ๊บถ้าหนูอยากซื้อชิ้นแผ่นสองชิ้นแผ่น
ถามพี่วันนี้แหละพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก็เอาเสือหมอบมาใส่งี้ก็หมดราคาเลยวะ
สินค้าจากหนูเนี่ย สินค้าในนั้นหนึ่งชิ้นหรือไม่ก็สินค้าปกติ
เอาเสือหมอบ มันหมดไปแล้วมั้ง
เฮ้ยใส่กลับวะ
ตอนนี้ความดัน มีสองอย่างนะ อันนี้เป็นหมวด
ว่าน้ำมันหมดไปแล้วมั้ง
อันนี้ถ้าเป็นสินค้าแนะนำ ก็คือถ้าสินค้าแนะนำหนูก็เลือกให้ครบ 850
ต้องหาเครื่องฮอนด้าใส่ เนาะเครื่องจีนเดี๋ยวก็เรียบร้อย
สี่จังหวะเอาสี่จังหวะเนาะ
นะหมวดหนึ่งอ่ะให้เกินให้เกิน850ขึ้นไป
เครื่องจีนเดี๋ยวเรียบร้อยพี่เชื่อผม
อย่างเงี้ย นะแต่ถ้าตรงรูปเพชร
ถ้าใครอยากจะทำอะผมมีกลุ่มอยู่เขาเรียกว่ากลุ่มรถสร้างทำเองครับ
ตรงรูปเพชรก็ ย้อนกลับ
แต่จริงๆผมชอบตัวนี้มากกว่าเอาเครื่องฮอนด้าของเราที่วางเหมือนรถล้อใหญ่อันดีกว่าที่มันนั่งแล้วสบายนะที่คันใหญ่ๆ
เออ ไหนวะ
#899 จนถึง 1,399
เหมือนทำเอาเองอะไรล้อมาทำแต่เอาเครื่อง
ทำไมลูกสูบ
แล้ว
สูบน้ำ
ติด
ค่าส่งไข่นะถ้ามี
มาทำเลยนะเครื่องที่บิน
โซ่หลุด
เขาก็เปิด
อะไร
โซ่หลุด
โซ่หลุด
ใส่ซะเลย
สมมติเราซื้อนาฬิกาเหมือนพี่สมมตินะ
หลุดได้ไง ผม กระชากยังกระชากไม่ไหวอ่ะ
พี่ซื้อนาฬิกาโซ่หลุดโซ่ขาด
เลย ถ้าอย่างนั้นต้องมีตัวประคองโซ่ตัวดันมันอะ
เลยหนูจะได้เงินจาก
เนี่ยมันมอเตอร์คอร์สอ่ะ